ส่งพลังงานที่ดีออกไปให้จักรวาลได้รับรู้ คุณงามความดีอะไรที่คุณได้ทำนะคะได้สร้างได้สะสมมา เป็นพลังงานแห่งการปฏิบัตินะคะจะส่งผลให้คุณมีความคล่องตัวในทุกเรื่องด้วยนะคะ คุณจะเป็นกฎจะเป็นคนหนึ่งเป็นสนามพลังงานที่มีกฎแห่งแรงดึงดูดนะคะดึงดูดสิ่งดีๆนี่แหละนะคะยิ่งคุณมีอิสระไม่มีความเครียดนะคะไม่มีความกังวลปลดปล่อยตัวเองได้มากเท่าไหร่คุณก็จะดึงดูด ความโชคดีสิ่งดีๆทุกอย่างทุกทิศทุกทางเข้ามาสู่ดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอนนะคะไพ่ใบต่อไป โอ้โห King of Wands นะคะบ่งบอกว่าคุณจะได้รับข่าวดีทางด้านการงานเร็วๆนี้นะคะ ถ้าคุณรอการงานรอฟังนะคะ เกี่ยวกับการงานของคุณนะคุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ไม่เกินหกวันหกสัปดาห์ หกอาทิตย์นั่นแหละแล้วหรือไม่ก็หกเดือนนะหรือไม่ก็ เดือนหกนะคะ ไพ่ไปต่อไป The Chariot เกิดขึ้นค่ะคุณเป็นดังอัศวินนักรบนักสู้นะคุณอาจจะเป็นนะคะคนที่เกิดเดือนกรกฎาก็ได้เป็นชาวนะคะลัคนาราศีกรกฎนะคะหรือเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ดาวจันทร์ได้เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่เป็นนักรบนักสู้มากๆเป็นคนที่แบบว่ามองข้างหน้าเสมอไม่ย้อนหันหลังกลับไปมองอดีตที่มันนะคะผิดพลาดเด็ดขาดนะ ตัวตนของคุณ เป็นคนที่สู้มาเยอะนะไพ่หมายเลขเจ็ดขึ้น สู้มาแล้วทุกอย่างอะนะคะรู้รู้หมดแหละไพ่นะคะมันจะมี เป็นน้องม้านะคะ ม้าสีขาวสีดำ คุณรู้อะไรถูกคุณรู้อะไรผิดคุณรู้แม้กระทั่งว่าคนเนี้ยมาดีมาร้ายนะคะคุณรู้ทันหมด เป็นคนที่แบบว่ามีความเก่งในตัว มีความสามารถในตัวเยอะมากนะคะคุณจะดึงศักยภาพคุณออกมาได้อันนี้แหละนะคะจะทำให้ผู้คนเขาหลงรักและชื่นชอบชื่นชมคุณจะได้รับชัยชนะในทุกอย่างนะคะที่คุณได้ลงมือทำอยู่ตอนนี้ ทุกการงาน นะคะโดดเด่นมากๆเป็นการงานที่เดินทาง บางคนนะคะอาจจะทำงานเกี่ยวกับการใช้รถ การเดินทางการงานที่ติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติต่างภาษา การเดินทางโดยเครื่องบินโดยรถบ่อยก็ได้อาจจะบ่งบอกว่าคุณนะเป็นคนที่แบบว่าเป็นสจ๊วตได้เป็นแอร์โฮสเตสได้เป็นสถาปนิกได้เป็นนักกีฬาได้ด้วยนะคะ มีความ เอ่อคล่องตัวสูง เป็นคนที่แบบว่าชอบดูแลร่างกายนะชอบเล่นกีฬาหุ่นดีหน้าตาดีมีเสน่ห์มากๆเป็นอัศวินน่ะเออนะคะ ต้องตาต้องใจผู้คนนะคะความสำเร็จของคุณไพ่แห่งความสำเร็จนะ ไพ่หกไม้ขึ้น ไพ่ Chariot ขึ้นบ่งบอกว่าการงานที่คุณได้สู้มานะคะ ขอให้คุณเดินหน้าต่อไปได้เลย ลาอัศวินนักรบคนเนี้ยเขาจะหันหลังให้กับอดีตหันหลังให้กับทุกสิ่ง นะคะ